อยู่กับ Wake Up Thailand ชั่วโมงที่2นะครับกับอาจารย์ปิยบุตรแล้วก็อาจารย์วิโรจน์นะครับเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้อง3คำร้อง
ครับ
นะฮะคำร้องแรกเนี่ย ว่าด้วยเรื่องของการจัดการเลือกตั้งไม่ครบทุกเขตเลือกตั้งในวันที่2กุมภาเนี่ย
ครับ
เข้าข่ายมาตรา 68 นะฮะ
หรือไม่ครับ
หรือไม่ นะครับก็ยกคำร้องไปนะฮะแล้วก็คำร้องกรณีที่ผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ากรณีคุณวิรัต กัลยาศิริอดีตสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์กระทำการขัดมาตรา 68 กรณียื่นศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่าการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะ
ครับ
ก็อีกคำร้องหนึ่งคือคำร้องกรณีคุณเรืองไกรนะครับไปขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าคุณปราโมทนาครทัพกระทำการล้มล้างการปกครอง
ครับ
ครับ
ตามมาตรา 68 กรณีทำหนังสือถึงประธานองคมนตรีเพื่อขอให้ ราชเลขานำความกราบบังคมทูลเพื่อให้ทรงมีพระบรมราชโองการงดใช้รัฐธรรมนูญ 2550 บางมาตรา นะฮะอันนี้ทั้ง3 เรื่อง
ทั้ง 3เรื่องนะครับใช้ 68 หมดนะครับศาล
ยกทิ้งหมด
ครับ
รัฐธรรมนูญไม่รับเหมือนเดิมครับศาลรัฐธรรมนูญไม่เคยบอกครับไม่รับเพราะอะไรแค่บอกว่ามันไม่เข้า 68 จบนะไม่เคยให้เหตุผลอะไรนะครับ
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวยังมีอีกหลายเรื่องนะครับไปตาม
ครับ
68 นะครับเมื่อวานคุณธาริศเพ็งดิตบอกว่า เดี๋ยวสรสจะไปยื่น
ครับ
68 นะครับเพื่อจะบอกว่าการชุมนุมครั้งนี้มันเข้าข่ายมาตรา
ครับ
68
อีกครั้งหนึ่ง
ซึ่
นะฮะซึ่งคราวนี้เป็น
ครับ
งก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะหมายถึงว่ามีคนอื่นๆไปยื่นแล้ว
ครั้งแรกแต่เป็นครั้งแรกที่สร ไปยื่นแล้วแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่
ครับ DSI ไป
หน่วยงานของรัฐเป็นคนไปยื่น
สรสเลย
สรสเลยนะครับ
สรสเป็นคนไปยื่นนะครับแล้วเขาบอกเขาเตรียมเอกสารหลักฐานอะไรเยอะมาก
เยอะมากเห็นบอกมี80กว่าแฟ้มแต่ละแฟ้มเนี่ยมีความหนากว่า300หน้า
ครับ
ครับ
นะครับก็จะมีข้อมูลในเรื่องของการชี้ให้เห็นว่าทางกปปส.ได้ละเมิด
คือคดีกบฏเนี่ยแจ้งข้อหาคุณสุเทพแล้วก็ออกหมายจับมานานแล้ว
นะครับ ครับ
แต่ว่ายังไม่ยื่น68เลย
ครับยังครับยังไม่มีนะฮะ
ครับ
นั้นก็ แปลว่าเขาเตรียมหลักฐานแน่นพอสมควรใช่ไหมฮะ
ครับเดี๋ยวต้องลองตามดูผมว่า แหมถ้าศาลรัฐธรรมนูญจะปฏิเสธใช้วิธีปฏิเสธไม่รับกันง่ายๆแบบนี้มัน ก็จะง่ายไปนะครับต้องให้เหตุผลหน่อยครับว่าที่ไม่เข้า68เพราะอะไรเพราะอะไรและเรื่องนี้เข้าเพราะอะไรเพราะอะไรไม่ต้องให้เหตุผลหน่อย
และที่ผ่านมาที่บอกว่า เข้าเนี่ย
ครับ
ก็แปลกๆ
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
ก็ยังไม่สามารถที่จะหาเหตุผล
พอเรื่องแก้รัฐธรรมนูญได้รับครับแล้วก็ไม่อธิบายด้วยเข้าเหตุ68เพราะอะไรนะ
ยืนยันได้ครับ
ครับ
ทีนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะมีอีกตามถ้าตามที่คุณสุเทพบอกเป็นจริงก็คือคุณไพบูลย์นิติตะวันสวสรรหาจะไปยื่นวันที่10 มีนา
ครับ
ผมไม่รู้ว่าจะใช้ช่องไหนอ่ะ
ครับ
จะใช้68หรือจะใช้214แต่จะไปรัฐธรรมนูญ
ยื่นตรงกับศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ก็มีช่องเดียว
จะหาทาง ไม่รู้จะใช้ช่องไหนจะไป214ไหมโดยเรื่ององค์กรขัดแย้งกันใครเป็นคนชี้ขาดอะไรเงี้ยนะต้องไม่รู้ว่าเขาจะไปช่องไหนเดี๋ยวตามดู
ครับ
แล้วอีกอันหนึ่งอย่าลืมนะครับ มีอาจารย์ธรรมศาสตร์ท่านหนึ่งไปร้องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อให้ผู้ตรวจการส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญว่าการเลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะ นะมันก็จะมีเรื่องพวกนี้อยู่อีก
ทีนี้มันโยงกันได้ไหมในเมื่อการเลือกตั้งใน วันที่2เนี่ยตามคำวินิจฉัยอันนี้ก็คือไม่รับนะไม่ได้วินิจฉัยแต่ไม่รับคำร้องเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มันสามารถเอามาโยงผูกโยงกันได้ไหม
ทีนี้เขา บอกเขาไม่เอาไม่รับตาม68ครับแต่มันมี
มันจะมีช่องอื่น
ช่องอื่นๆอีก
โอเค
นะอันนี้ก็น่าสนใจว่าจะยังไงต่อนะจริงๆมีเรื่องน่าสนใจอีกอันนึงนะครับผมแนะนำให้ไปอ่านกันดูนะครับในมติชนนะครับในส่วนบทความนะ อาจารย์สมลักษณ์จัดกระบวนพลท่านเป็นอดีตผู้พิพากษาแล้วก็เป็นอดีตปปช
ครับ
ตอนนี้เป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่คณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์สอนเรื่องวิชาระบบศาลนะฮะท่านเขียนบทความนะครับอย่างไรจึงถือว่าเป็นการชุมนุมโดยสงบตามรัฐธรรมนูญ นะฮะโดย เอาคำพิพากษาศาลแพ่ง ที่ตัดสินกรณี ใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยที่ห้ามการกระทำ 9ข้อนะท่านเอาไปเทียบนะครับนะเอาไปเทียบกับ
แล้วก็ตอนที่มีคำสั่ง9 ข้อ
คำสั่งกรณีสมัยคุณอภิสิทธิ์ ตอนคุณอภิสิทธิ์ใช้พรกฉุกเฉินเหมือนกันเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับคนเสื้อแดงเนี่ยนะฮะท่านก็ดูเนื้อหาคำสั่งมันคืออะไรนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยก็คือ มีข้อสังเกตเปรียบเทียบกันดูนะท่านเอามาเทียบให้เห็นเลยว่าตอนนั้นกับตอนนี้มันเหมือนหรือมันต่างกันอย่างไร
ครับ
อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือท่านไปค้นรายงานการประชุมการร่างรัฐธรรมนูญปี 50 ดูคำให้เหตุผลว่าอย่างไรจึงถือเป็นการชุมนุมโดยสงบ
ครับ
นะฮะอาจารย์เจิมศักดิ์เนี่ยเคยอภิปรายไว้ว่าการชุมนุมโดยสงบนั้นเป็นเรื่องความมุ่งหมายของบทบัญญัติรัฐธรรมนูญถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะหมายถึงการไม่ใช้ความรุนแรงการใช้อาวุธการใช้กำลังเข้าทำร้ายกันเข้าประหัตประหารกันอย่างนี้จะบอกสงบคงไม่ได้นี่อาจารย์เจิมศักดิ์วันที่เป็นสสร50มีอีกหลายท่านนะครับยืนยันว่า เช่นคุณไพบูลย์ วราหะไพฑูรย์ตอนนั้นเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเหมือนกันเมื่อเป็นเสรีภาพในการชุมนุมปราศจากอาวุธถ้าอยู่ในกรอบกติกาของกฎหมายก็สามารถที่จะได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญแต่ถ้าสิ่งใดการเป็นการชุมนุมละเมิดกรอบกฎหมายเช่นละเมิดกฎหมายอาญาละเมิดพรบทางหลวงเป็นการกีดขวางการจราจรตรงจุดนั้นไม่ได้รับอนุญาต
ครับ
นะฮะอันนี้ก็ ฉันยกร่างรัฐธรรมนูญต้องไปค้นมา
แต่กรณีของอาจารย์สมรักนี่เปรียบเทียบ
ให้เห็น
ของศาลแพ่ง
ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วจริงๆอาจารย์สมรักท้วงติงประเด็นนี้ซึ่งเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนตอนศาลแพ่งพิพากษาผมได้ท้วงไว้เรียบร้อยแล้วก็คือว่า ศาลแพ่งเนี่ยไปอ้างว่าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นการชุมนุมโดยสงบจริงๆศาลรัฐธรรมนูญเขาไม่ได้พูดแบบนี้นะ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญเขาบอกเขาไม่รับตาม68 68ไม่ใช่เรื่องชุมนุมสงบไม่สงบ68คือใช้เสรีภาพไปล้มล้าง
ครับ
หรือใช้เสรีภาพไปได้อำนาจมาโดยวิถีทางไม่เป็นประชาธิปไตย
ครับเอ๊ะคือถ้ามองย้อนหลังไปเนี่ยมาตรา 68 ที่ศาลรัฐธรรมนูญใช้เนี่ยนะฮะยังไม่เคย ชี้ว่าการชุมนุมไหนเป็นการชุมนุมที่ล้มล้างการปกครองเลยใช่ไหมฮะ
คือการใช้เสรีภาพเนี่ยคือเขาไม่ได้เขาบอกเขาไม่เข้า68แต่แรกเขาไม่รับมันก็เลยไปไม่ถึงผลนะว่าจะชี้ ว่าเป็นการใช้เสรีภาพการชุมนุมเป็นการล้มล้างหรือไม่
ครับ
นะมันไปไม่ถึงตัวผลนะทีนี้ อีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำน่าจะอ่านคือของอาจารย์โกรงนะครับข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับในมติชนกันนะครับ ก็วิเคราะห์ว่าสุดท้ายจะจบลงอย่างไรคงไม่มีใครคาดเดาได้นะครับคือสภาวะการมันทั้งสองฝ่ายยังยันกันอยู่น่าสนใจเราลองอ่านกันดูนะครับ
ครับ
เรื่องศาลรัฐธรรมนูญมี
อีกเรื่องฮะก็เป็นจริงๆเป็นเรื่องที่เกี่ยว
เรื่องหนึ่งนะครับสัปดาห์หน้า
เกี่ยวโยงกับผู้คนแล้วก็ผู้คนก็ตามเรื่องนี้กันเยอะนะฮะ
เรื่องใหญ่เลย ครับ
หวังยังแอบลุ้นปาฏิหาริย์อยู่
ร่างพระราชบัญญัติ
ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาฮะก็คือเรื่องพระราชบัญญัติ กู้เงิน2ล้านล้าน
ครับ
นะครับก็ร่างพรบชื่อเต็มคือให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศ
ครับ
นะครับซึ่งก็จะมี2ประเด็นหลักก็คือเรื่องของกระบวนการ
ครับ
ว่าชอบหรือไม่ชอบตาม
ซึ่งกระบวนการเนี่ยก็คือเรื่องไอ้สอดบัตร
รัฐธรรมนูญ
เสื้อสอดบัตรแทนกัน
แทนแซนกันอีก
ครับ
ครับ
นะครับเรื่องนี้อีกซึ่งถ้าเดินตามแนวที่เคยวินิจฉัยตอนเรื่องแก้รัฐธรรมนูญมาแล้วเนี่ยก็อาจจะถูกน็อกโดยประเด็นนี้ได้
ครับกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเนื้อหาว่าเงินนี้เป็นเงินแผ่นดินหรือไม่
ครับ
ใช่ไหมฮะก็ ดูเหมือนว่าถ้าเกิดดูตามแนวของที่อาจารย์ปิยบุตรบอกคือแก้ไขที่มาสวคราวนั้นเนี่ยคราวนี้ก็จะไม่รอดเหมือนกัน
ครับถ้าเอาตามบรรทัดฐานเดิมนะฮะที่
ก็
ครับ
รัฐธรรมนูญวางไว้
คงไม่รอดครับ
แต่เรื่องนี้ก็เรื่องเป็นเรื่องท้าทายเพราะว่าดูเหมือนว่า ชนชั้นนำหรือว่าจริงๆกระแสสังคมเนี่ยอยากได้2ล้านล้าน
ครับนะครับบริษัทปูนซีเมนต์ต่างๆเพราะว่าโครงการนี้มันจะต้องมีการหมุนเวียนเยอะอยู่แล้วนะฮะ
บริษัทเหล็กการบริหารจัดการที่ดินนะครับ
ที่เกี่ยวกับการก่อสร้างต่างๆเนี่ย
โอ้โหมีโอกาสทางธุรกิจเกิดขึ้นเยอะแยะ
หรือว่า สุดท้ายก็คือต้องทำอยู่ดีครับแต่ภายใต้เงื่อนไขไม่ให้รัฐบาลนี้ทำ
ก็ตอนแรกเนี่ยผมไปเดาเอานะฮะคือคนที่มองโลกแง่ร้ายอย่างผมเนี่ยนะก็คิดว่าเขาจะรอรัฐบาลใหม่ก่อนถ้าได้นายกคนกลางแล้วตัวนี้อาจจะผ่าน
คนกลางเป็นคนทำ
อ่าฮะ
แต่ปรากฏว่า ศาลก็
งวดเข้ามาทุกทีแล้วนะฮะ
งวดเข้ามาฮะ12 มีนาคมวัน
ครับ
จริงๆถ้า
พุธหน้า
คือผมคิดว่า
ได้สมมติร่างนี้ถูกน็อกไปนะครับ แล้วได้รัฐบาลคนกลางมาจริงๆตามที่พวกเขาใฝ่ฝันกันไว้เนี่ยนะฮะโอ้คราวนั้นบอกเผลอผมว่าใช้พระราชกำหนดเลยครับแป๊บเดียวเสร็จ
ทีนี้มันมี
พระราชกำหนดกู้แป๊บเดียวเสร็จ
ทีนี้มันก็มีอยู่2ประเด็นนะฮะก็มีการตั้งคำถามถ้าเราไปอ่านกรุงเทพธุรกิจหน้าในเนี่ยจะมีคำท้วงติงบางอย่างจากคุณกรณ์ จติกาวนิชซึ่งพูดถึงเรื่องนี้นะครับแต่เขาก็มีการโปรยให้เห็นสั้นๆว่าไอ้โครงการการก่อสร้างรถไฟ10เส้นในกรุงเทพเนี่ยนะฮะจะได้รับผลกระทบถ้าร่างนี้ตกไปหรือเปล่า
ครับ
เขาก็บอกว่ารัฐบาลยังคงมีเงินเหลืออยู่นะครับแต่ก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะแต่มันจะมีผลกระทบต่อการดำเนินการไอ้โครงสร้างพื้นฐานที่ได้ดำเนินการไปแล้วแต่ว่ามีเงินบางส่วนต้องดึงจาก2ล้านล้านมาใช้เนี่ยจะได้รับผลกระทบหรือไม่นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ส่วนเรื่องที่2นะครับก็คือว่า ถ้ามันตกไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะผมพูดตรงๆนะฮะว่าเราสามารถที่จะเอากลับไปใช้ในแง่ของงบประมาณปกติได้ถ้าเขาตีความว่าการกู้เงินนั้นเป็นเงินแผ่นดิน
ครับ
และเงินแผ่นดินต้องถูกใช้ตามงบประมาณรายปีเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลก็ถอยกลับไปใช้โมเดลนะครับของการกู้นะครับภายใต้ระบบงบประมาณใช้ไปได้แบ่งจ่ายไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานอาจจะมีปัญหานะฮะแล้วหนี้ในระยะยาวจริงๆแล้วมันมากขึ้นซะด้วยซ้ำเอาละแต่ถ้าเขาอยากให้เป็นอย่างนั้นผมคิดว่าเราก็ควรจะผลักดันให้โครงการไปได้
ก็คือแบ่งจ่ายแต่ละปี ครับ
แต่ปัญหาคือถ้าเป็นรัฐบาลรักษาการจะ
ครับ
มันจะทำได้ไหมฮะเรื่องการกู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายมันก็ต้องไปรอส
ก็คงยังทำไม่ได้ครับ
ใช่ก็ต้องรอ
สชุดสภาเนี่ยผมบอกว่าการมีสภาผู้แทนราษฎรชุดใหม่นี่สำคัญมากนะครับ
ก็ต้องรอสสสภา ครับ
ครับ
มันทำให้รัฐมันต่อเนื่องได้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเรียกร้องจริงๆคืออยากรณรงค์เรื่องแล้วว่าหลังจาก2 กุมภาพันธ์มันผ่านไปได้แล้วเนี่ยตอนนี้แคมเปญการรณรงค์คือมันไม่ใช่เลือกตั้งแต่คุณต้องเรียกร้องให้มีสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นสิทธิ์อันควรมีควรได้ของประชาชนทั้งหมดนะเพื่อให้การดำเนินการของรัฐมันต่อเนื่อง
ครับแล้วมัน
นะ
เศร้านะที่เรายังต้องมาเถียงเรื่องแบบนี้กันอยู่
ฮะ
นะฮะ ในต่างประเทศประชาชน
เลือกเสร็จยังไม่รู้เลยอ่ะ
เขาคุยกันเรื่องประโยชน์สาธารณะแล้วนะครับแต่บ้านเราเนี่ยยังคุยแค่ว่าอำนาจที่มาความชอบธรรมของการปกครองมาจาก
สสเป็นใคร ครับ
คือเราก็ไม่รู้จะชี้แจงกันยังไงนะว่าไอ้การเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นคำตอบของทุกสิ่ง
ไหนเนี่ย โอ้โห
ครับ
เพราะว่ามันอย่างเอากรณี2 ล้านล้านที่ทุกคนเฝ้ามองเนี่ยมันเห็นชัดเจนว่า
ครับ
มันทำให้โครงการนี้เดินหน้าได้ทันที
ครับ
แม้จะศาลรัฐธรรมนูญจะตีตกก็ตามนะมันก็ยังสามารถแบ่งซอยอะไรก็ว่ากันไปโอเค
ครับ
มันไม่ดีเท่าเดิมกับ 2 ล้านล้านที่มันสร้างความเชื่อมั่นมันมีเงินอนาคตไหลเข้ามาทันที
ครับ
ครับ
พอไปแบ่งซอยเนี่ยเงินอนาคตมันไม่ได้ไหลเข้ามาทันทีมันต้องไปซอยกัน7 ครั้ง
ครับ
7 ปีอย่างเงี้ยมัน ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ผมคิดว่ามันไม่มีทางนะฮะ
เพราะสมมุติเราบอกว่าเนี่ยมันมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเราเลยเรียกร้องว่าต้องมีสสมาเพื่อสสไปเลือกตัวสสคนหนึ่งมาเป็นนายกได้ตั้งรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยฝ่ายที่เขาไม่เชียร์การตั้งรัฐบาลชุดใหม่ไม่เชียร์การเลือกตั้งเนี่ยเขาก็จะอธิบายมุมกลับก็เพราะมันมีปัญหาแบบนี้ไงนายกก็ออกไปสิ
ต้องเดินหน้าเลือกตั้ง คือก็อธิบาย
อธิบายอีกแบบ
ได้คำตอบของตัวเองได้อยู่ดีนะฮะ
ก็ง่ายดีฮะ
คือให้นายกออกไปเสียสละ
ครับ
ครับ ช่วงหน้าครับเราจะมาคุยกันเรื่องของกกตนะฮะแรงกดดันกกตยังมีอยู่นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะว่ามีการเคลื่อนไหวของสสพรรคว่าที่ผู้สมัครสสภาคใต้นะครับช่วงหน้าครับ
ครับ ครับ
จุดที่จะต้องตัดสินใจต่อไปคือจังหวัดที่เหลือจะจัดวันไหน นะครับผมเชิญตัวแทนท่าน ขอกี่คนไปร่วมประชุมกับเราวันที่7
เลือกตั้งพร้อมสวได้ไหมฮะ
ตกลงกันวันที่7
คือวันนี้นะ
ตกลงวันที่7
วันนี้ท่าน
นะครับผมไม่สามารถรับปากได้ผมขอตรงนี้ก่อน
ถามว่าอะไรคือข้อติดขัดที่ว่าไม่สามารถเลือกตั้งพร้อมสวได้
อย่างนี้ยังไม่มี
อะไรคือข้อติดขัด
เพียงแต่ว่าเราจะประชุมกันวันที่7เพื่อที่จะประเมินกันวันนั้นเราเชิญรัฐมนตรีมหาดไทย ขอให้ไป
ประเมินเรื่องอะไร
นะครับประเมินว่าจังหวัดไหนพร้อม เราเชิญผู้ราชการจังหวัด14จังหวัด15จังหวัดภาคใต้ลงไปนะครับไปประเมินพร้อมกัน นะฮะเราขอเชิญท่าน
ประเมิน
แสดงว่าวันนี้เนี่ย ในความคิดของท่านก็คือไม่มีอะไรที่จะติดขัดถ้าจะให้มีการเลือกตั้ง
ถ้าวันที่
พร้อมกันกับสว
ถ้าวันที่7คุยกันเห็นพ้องต้องกันวันนั้น ผมจะเอาข้อเสนอนี้มาเสนอที่ประชุมกกตในวันอังคารหน้า
พื้นที่ที่ไหนครับประชุมวันที่7
หาดใหญ่
แล้วทำไมไม่ไปที่กรุงเทพครับพื้นที่หาดใหญ่เป็นที่ขัดแย้งนะครับ
สมมุติว่าพอไปแล้วเกิดม็อบมันปิดขึ้นมาเนี่ย
เอางี้ผมรับประกันให้ท่านว่าท่านจะไม่โดน
ไม่ปฏิเสธไปแล้วครับว่าจะไม่ไปร่วมประชุม
นั่นไงก็ผมขอไงว่าไหนๆเราจะไปคุยเรื่องนี้ไปดูข้อมูลในข้อเท็จจริงในพื้นที่ ไปเอาคนที่เขาอยู่ในพื้นที่มาพูดคุยกัน ท่านจะสมัครท่านยังไม่กล้าลงไปเลยเหรอผมไม่เข้าใจ
มันไม่ใช่เรามาจากพื้นที่ท่านไปสรุปอย่างนั้นได้ยังไง
ล้อม
นั่นมันบ้านเกิดพวกผม
อ้าวอย่างนี้ ผมขอแล้วกันนะท่านคิดว่า ท่านมีคนลงไปได้กี่คน
ไม่
ใครอยู่สงขลา
ไม่ต้องกี่คนนะเอาอย่างนี้
ผมเชิญท่านได้ไหม นะโอเคนะ1 2
เมื่อไหร่กกตจะทำตามหน้าที่ที่จะต้องเปิดรับสมัครและจัดให้มีการเลือกตั้ง
เดี๋ยวท่านฟัง
นี่วันนี้เนี่ยตรงนี้
เราวันที่7นะครับ
นะ
ที่อย่างนี้นะ
อันนั้นเป็นเรื่องของกกตที่กกตต้องไปประเมินกับกกตหรือส่วนราชการ
ท่านไปพูดหนักแน่นในวันนั้น
แต่ผมเนี่ยเป็นผู้สมัครผมรอท่านประกาศว่าเมื่อไหร่ท่านจะประกาศ
ผม
แล้วเมื่อไหร่จัดการเลือกตั้ง
เราคุยเข้าใจแล้ว ท่านรับว่ามีผู้สมัครแล้ววันนั้นเราก็จะมา
มีผู้ประสงค์จะสมัคร
ประสงค์สมัคร
แต่
แล้วจะคุยวันที่7ที่สงขลาผมว่าน่าจะไปฟัง
ผู้สมัคร
มีสิทธิ์ทัดท้านผู้ว่าได้ว่าเหตุผลอะไรสมัครไม่ได้
ได้ครับ
ดีไหมครับ
ผมขอ5 คน
5 คน
ได้ครับ
เดี๋ยวว่าเป็นกลางดีนะ
นะ
งั้นมันไม่จบง่ายๆนะครับ
แล้วก็ไป
ดีไหม
ท่านไปได้ไหม
ผมรอฟังว่าเมื่อไหร่กกตประกาศ ให้รับสมัคร
ท่านอยู่จังหวัดไหน
อยู่จังหวัดสุราษฎร์
สุราษฎร์ใช่ไหม
ครับ
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นี่
ผมรอกกตทำตามหน้าที่รอกกตทำตามหน้าที่เมื่อไหร่กกตจะประกาศ
ครับท่านครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถามคำถามเดียวครับ
เปิดมี
สำหรับเขตเลือกตั้งที่มีการสมัครคนเดียวนะครับแต่ยังมีผู้สมัครอื่นที่จะสมัครอีก
ไม่ได้แล้ว
นะครับแล้วก็เขาไปแจ้งความ
ไม่ได้แล้ว
นั่นไม่แล้วท่านจะดำเนินการยังไงครับ
ไม่ได้แล้ว อันนั้นไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วครับจบ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของว่าที่ผู้สมัครนะครับหลังจากที่คุณสมชัยให้สัมภาษณ์สื่อเสร็จก็มาเจอ ว่าที่ผู้สมัครรุมล้อมว่ากดดัน ว่าจะเอายังไง นะฮะเพราะว่า 28 เขต 29 คนจะไปสมัครก็สมัครไม่ได้นะครับแล้วก็ถามกับคุณสมชัยเนี่ยก็เกิดบรรยากาศแบบนี้ขึ้นก็ดูเหมือนว่าจะมีตัวแทน 5 คนฮะไปคุยกันวันนี้ อีกที
กรณีนี้สุดท้ายกกต.ก็ยืนยันใช่ไหมครับว่าจะส่งศาลรัฐธรรมนูญใน 28 เขตเจ้าปัญหา
ยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะฮะซึ่งมีประเด็นยื่นไปเนี่ย3เรื่องก็คือการเลือกตั้ง 28 เขตที่ไม่มีผู้สมัครเนี่ยไม่สามารถจัดให้มีการ ประกาศรับสมัครได้และไม่มีการจัดการเลือกตั้งเนี่ยกกต.จะมีอำนาจประกาศรับสมัครเลือกตั้งหรือไม่2หากกกต.ไม่มีอำนาจ รัฐบาลจะมีอำนาจหรือไม่นะครับแล้วก็3หากกรณีศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าต้องตากฤษฎีกาเพื่อให้มีการรับสมัครเขต 28 เขตเนี่ยมันจะมีผลต่อ เลือกตั้งในวันเดียวตาม รัฐธรรมนูญแบบนั้นหรือไม่
อาจารย์ว่าไงครับเขามีอำนาจหรือไม่มีอำนาจ
คือกรณีคืออำนาจความเห็นผมเนี่ยเป็นอำนาจกกต.อยู่แล้วครับการประกาศรับสมัครเนี่ยนะฮะไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลแต่ประเด็นคือว่ากกต.เขาบอกเป็นอำนาจรัฐบาลที่จะต้องตราพระราชกฤษฎีกาขึ้นมาประกาศรับสมัครใหม่ ซึ่งรัฐบาลก็บอกว่าไม่ใช่อำนาจตัวเองนะทีนี้เขาส่งไป
ตอนที่รัฐบาลโทษนะครับอาจารย์ตอนที่รัฐบาลประกาศกฤษฎีการัฐบาลต้องบอกไหมฮะว่าต้องรับเลือกตั้งวันไหนถึงวันไหน
คือพระราชกฤษฎีกาคือการประกาศว่ามีวันเลือกตั้งคือยุบคือ
แค่บอกวันเลือกตั้งโอเค
ยุบ
เรียกมันเป็นพรดอันนี้มันจะมี2เรื่องอยู่ในพรดคือยุบสภา
ครับ
แล้วก็ประกาศวันเลือกตั้ง
และกำหนดวันเลือกตั้งวันที่2กุมภาจบหลังจากนั้นเนี่ย
เป็น
กก
หน้าที่
เรื่องกก
ตประกาศ
กก
ตเลย
เอง
ต.หมดแล้วทุก
ครับ
ครับ
โยนไปให้คุณหมดแล้วคุณเพราะรัฐธรรมนูญมันออกแบบมาแบบนี้คือให้กกต.เป็นคนทำทั้งหมด
ครับซึ่งตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นวาระของการเลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์อยู่
ใช่
ยังอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันยังเลือกมันเลือกตั้ง2กุมภาพันธ์มันยังไม่จบกระบวนการมันยังมีอีกหลายเขตที่เลือกไม่ได้สมัครไม่ได้นะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าไปอยู่ในมือศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องนี้พิจารณานาน
ฮะ คือศาลรัฐธรรมนูญได้รับเรื่องแล้วนะฮะเมื่อวานนี้สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าได้รับเรื่องแล้วแต่ยังไม่ได้กำหนดว่าจะพิจารณาเมื่อไหร่
ทำไงครับ ครับ จริงๆเรื่องนี้ต้องไวนะครับเรื่องนี้ผมว่าต้องพิจารณาไวนะครับ
ผมว่าเขาอยากทำมากเลยอาจารย์ป๊อก
ใช่เพราะว่าตามกำหนด
แต่ว่าถ้าปล่อยช้า
เจตนารมณ์เนี่ยก็ให้เลือกตั้งภายใน30วันอยู่แล้ว
ครับ ฮะเพราะถ้าเรา
นี่เลยมาแล้ว
จำไม่ได้เราจำได้เนี่ยก่อนเลือกตั้ง2กุมภาพันธ์กกต.เคยไปยื่นจำได้ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ยื่นวันพุธวันพฤหัสรับวันศุกร์ตัดสินเลย
ครับ
ครับ
นะฮะ เรื่องนี้ก็อย่าช้านะครับ
ครับ
ครับ
นะฮะจะเรียกไปชี้แจงทั้งสองฝ่ายก็ได้ต้องถูกต้องตามกระบวนการก็คือให้สองฝ่ายไปชี้แจงว่าอำนาจใครกันแน่แต่ว่าถ้าเนิ่นนานไปเนี่ยกกต.เขาก็จะอ้างได้ไงก็ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่บอกแล้ว28เขตก็ทิ้งลอยเท้งเต้งต่อไป
หรือเป้าหมายทางการเมืองของเขาก็คือให้ ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลและถ้ารัฐบาลเกรงว่าตัวไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของตัวเองก็จะนำไปสู่การทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะหรือเปล่านั่นคือเป้าหมายหรือเปล่า
ทีนี้ สมมุติถ้าศาลรัฐธรรมนูญยืนยันมาว่าเป็นอำนาจของรัฐบาลในการตราพระราชกฤษฎีการัฐบาลผมเชื่อว่ารัฐบาลก็ทำ
ก็ทำฮะ
ครับ
ทีนี้
ก็มีผลผูกพันอยู่แล้ว
แล้วถ้าวันหนึ่งคุณไปตัดสินว่าเลือกตั้งเป็นโมฆะเพราะเท่ากับเลือกตั้ง 2วัน
โอ้โหอันนี้
ก็
ครับ
ก็ศาลรัฐธรรมนูญก็
ศาลรัฐธรรมนูญต้องรับผิดชอบนะครับเพราะศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนบอก
ใช่ครับเพราะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาแล้ว
ศาลรัฐธรรมนูญจะบอกสิ่งที่ตัวเองบอกไหมว่าที่ผมบอกเข้าไปเนี่ยมันทำให้เลือกตั้งโมฆะ
ครับคือทีนี้มันต้องดูว่าคือวาระปกติของการประชุมของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันทุกวันพุธ
ทวนพุทธ
ครับ
ทีนี้คือว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยต้อง ประชุมนอกวาระแล้วใช่ไหมฮะเป็นวาระพิเศษ
ครับ
เร่งด่วน
นะ
เร่งด่วนขึ้นมานะ
ก็ไม่รู้แล้วครับผมเห็นบรรทัดฐานครั้งที่แล้วเนี่ยกกต.ส่งวันพุธรับพฤหัสวันศุกร์ตัดสินน่ะ
แต่เรื่องนี้ ครับหรือว่ากกต.เขาถ่วงไม่ได้แล้วหน้าที่ถ่วงต่อไปก็จะเป็นขององค์กรอื่นๆ
ต้องตามดูเขาจะชี้ไหมเดี๋ยว28เขตเจ้าปัญหาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับ
มีเสียงของคุณสมชัยนะฮะให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะว่าเรื่องของการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญทำไมแล้วก็จัดการเลือกตั้งพร้อมสวได้หรือไม่นะฮะลองฟังเสียงของคุณสมชัยอีกทีครับ
ถ้าหากว่ามีการเลือกตั้ง 28 เขตขึ้นมาใดเนี่ย จะทำให้เกิดสถานการณ์ที่เป็นการเลือกตั้ง 2 วันนะครับเลือกตั้งทั่วไป 2 วัน ซึ่งจะขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 108 นะครับ ดังนั้นสิ่งซึ่งเป็นประเด็นข้อสงสัยดังกล่าวนี้ ก็อยากจะให้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการวินิจฉัยลงมาให้เกิดความชัดเจน ไม่เป็นประเด็นที่จะไป มีการร้องเรียนกันภายหลัง คือถ้ากกต.ไม่ถามเนี่ย ก็เชื่อว่าหลังจากที่มีการเลือกตั้ง 28 เขตเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมีคนร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะนะเนื่องจากการเลือกตั้งเป็น2วัน ดังนั้นเพื่อทำให้ทุกอย่างสั้นกระชับแล้วก็จบนะครับ การสอบถามศาลรัฐธรรมนูญไปในคราวเดียวนะครับว่าการจัดการเลือกตั้งดังกล่าวนั้นเนี่ย ถือว่าไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับถ้าศาลตอบว่าไม่ขัดเนี่ย การจัดการเลือกตั้งก็จะได้ผลที่เป็นที่ยอมรับแล้วก็สามารถเป็นผลที่เกิดขึ้นเป็นทางออกของสังคมได้แต่ถ้าศาลบอกว่าเรื่องราวดังกล่าวทำไม่ได้นั่นก็แปลว่าคงจะต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่ทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเจตนาของการถามของกรรมการการเลือกตั้งนั้นเนี่ย ไม่ใช่เป็นการถามเพื่อทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ แต่เป็นการถามเพื่อรักษา 28 เขตนะครับว่าหลังจากเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ไม่มีใคร นำไปเป็นประเด็นในการที่ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะอีกทีหนึ่งครับคือคงจะต้องเป็นจังหวะที่มีคำวินิจฉัยของศาลออกมาก่อนว่าศาลวินิจฉัยออกมาวันไหนนะครับ แล้วก็จะทันหรือไม่นะครับเพราะว่าใน 28 เขตเนี่ย จะมีส่วนของการที่ว่า จะต้องมีการรับสมัครมีการตรวจสอบคุณสมบัติ ซึ่งต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่า 28 เขตจะทันวันที่ 30 หรือไม่ แต่สำหรับเขตเลือกตั้งที่เหลือที่เสียไปในวันที่ 2 กุมภามีความเป็นไปได้ครับนะฮะมีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่อาจจะเลือกตั้งพร้อมกับสวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย จะต้อง มาจากการประเมินร่วมกันระหว่างรัฐมนตรีมหาดไทย กระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อน ถ้าท่านไม่ไปวันที่ 7นะฮะก็เท่ากับว่าท่านไม่ร่วมประเมินเพราะนั้นผลการประเมินถ้ามันเป็นผลการประเมินซึ่งไม่เป็นผลดีหรือไม่เป็นไปตามที่ท่านต้องการก็อย่าโทษกันนะครับ
ท่านคะถ้าจัดการเลือกตั้งพร้อมกันนะคะในวันเดียวกับการเลือกตั้งสวถ้าเกิดเขตวุ่นวายมันจะไป
อันนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องประเมินนะครับผมคิดว่าเรารับเป็นข้อเสนอได้แต่คงต้องประเมินนะฮะดังนั้น การประเมินทุกอย่างเนี่ย ที่น่าจะครอบคลุมครบจากทุกฝ่ายเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ 7 มีนาที่หาดใหญ่นะครับซึ่งถ้ามาร่วมกันคิดร่วมกันประเมินการตัดสินใจว่าจะจัดการเลือกตั้งในวันไหนเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นเป็นข้อเสนอในวันนั้นได้เลยนะครับ
ดูช่วงหลังๆก็อยู่ในร่องในรอยพอสมควรฮะ
ครับก็
คือ
ท่านคงอยากให้มีการเลือกตั้งสมบูรณ์ ให้เสร็จสิ้นตามกระบวนการนะ
โอเคแม้จะไม่ได้ทันใจคือช้าไปหน่อย
ครับ ครับ
เพราะว่า ฐานท่านอาจจะมาจากเรื่องของการมีส่วนร่วมฟังคนประเมินตลอดเวลา
ครับ
อืม
อาจจะเป็นอย่างนั้น
จริงๆเนี่ยครับ ถ้า30มีนาเลือกสวเนี่ยนะครับ
ครับ
ไอ้ปัญหาตอนเลือก2กุมภาบางเขตไม่ปิดงัด
ครับ
อันนี้ดูเหมือนว่า
ปิดการลงคะแนนอะไรต่างๆรวมทั้งเลือกตั้งล่วงหน้าด้วย
คุณสมชายบอกว่าจะได้
อันนี้นะครับความเห็นผมเนี่ยขนไปรวมกับ30 มีนาให้หมดครับ
ครับ
ครับ
ประหยัดงบ
ครับ
กปปส.ไม่ขัดขวาง
ครับ
ครับ
แน่นอนฮะ
แน่นอนนะครับแล้วผมว่าในกรุงเทพเนี่ยก็จะลดการขัดขวางลงเพราะการชุมนุมเขาไปรวมกันอยู่
ครับ
จุดเดียวแล้วที่สวนลุมเขาไม่พูดเรื่องประเด็นเรื่องการ
ครับ
เลือกตั้งเท่าไหร่ละนะ
ครับส่วน28
แล้วไอ้ 28ก็ไปรอลุ้นว่าศาลรัฐธรรมนูญจะว่าไงแต่อย่างน้อยนะครับถ้าเอาเลือกตั้งล่วงหน้าที่บางจุดไม่ได้เลือกเนี่ยมากาได้ในวันที่30แสดงว่าอีกไม่กี่วันหลังจาก30มันจะมีการประกาศได้ว่ามีใครเป็นสสบางส่วน
เขต ครับ
เช่นโดยเฉพาะที่สสจังหวัด
ครับใช่
ถูกไหมฮะสสจังหวัดเนี่ยอาจไปได้ก่อนเลย
ก็รอปาร์ตี้ลิสต์
ถูกไหมฮะถ้าสสจังหวัดมันเกิดขึ้นคุณรับรองผลในการมีสภาผู้แทนราษฎรเกิดขึ้นผมว่าแค่หนึ่งคนเกิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะ จะไปล้มสภาเนี่ยล้มยากแล้วเพราะมันเกิดสภาโอเคมันยังไม่เป็นสภาที่เปิดประชุมได้แต่ว่ามันมีผู้แทนเกิดขึ้นมา
ครับ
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 จากการรับรองกกต.
ฮะแต่ดูเสียงของคุณสมชัยก็เหมือนกับว่าจะเป็นไปได้เหมือนกันฮะ30
นะฮะ
มีนาที่ยิบย่อย
ผม ฮะ
ในเขตต้องเลือกซ่อมทั้งหลายแหละ
เรื่องปัญหาเนี่ยอันนี้ผมเห็นว่าเป็นลงรวมกันให้หมดนะฮะวันที่30มีนาประหยัดงบด้วยนะฮะไม่ถูกขัดขวาง
ครับ
ก็เห็นด้วยก็เร่งรีบทำให้เสร็จแล้วมันก็ การเลือกตั้งสวก็มีความสำคัญนะครับ
ครับ
turnout น่าจะมากกว่า 10% ใน 5 จังหวัดที่ผ่านมา
ครับ
ครับเมื่อวานนี้เป็นวันนักข่าวนะมีบทบาทของกกต.ต่อสื่อมวลชนด้วยนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาช่วงหน้าครับ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่นะเมื่อวานวันนักข่าวเนี่ยคุณสมชัยเขาก็เรียกอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์มากำชับเรื่องของการทำหน้าที่สื่อในช่วงของการเลือกตั้ง
ครับ
ท่านผู้ชมก็พิจารณานะฮะว่าเป็นเรื่องของอำนาจหน้าที่หรือว่าแทรกแซงสื่อนะฮะเมื่อวานคุณสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ก็โพสต์เฟซบุ๊กซักถึงผลของการซักถามอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ในการหารือถึงบทบาทของการเป็นสื่อของรัฐในระหว่างการเลือกตั้งการระวังเสนอเนื้อหาไม่ตรงความจริงการเชิญแขกรับเชิญที่มีแนวคิดทางการเมืองเอ็นเอียง แล้วยังได้ขอให้ตรวจสอบเนื้อหาที่มีการเช่าเวลาโดยเอกชนซึ่งมีจุดหมายทางการเมืองเช่นรายการฟันธงถอดสลักข่าว The Issue ซึ่งไม่ควรดำเนินการในลักษณะให้เช่าเวลาขาดโดยไม่สนใจเนื้อหาซึ่งอาจจะทำให้มีปัญหาทางด้านเนื้อหาและแขกรับเชิญได้ นะครับซึ่งอธิบดีแล้วก็ผอ.ช่อง 11 ก็รับปากจะไปดูแล นะครับนี่ก็เป็น
ก็คือต้องเสนอข่าวแบบ Blue Sky เท่านั้นถึงจะถูกใจคุณสมชัย
ครับคุณสมชัยก็อาจจะ ถ้าเป็นบทบาทในเรื่องของการเรื่องของเลือกตั้งเอ็นเอียงเนี่ยก็อาจจะเป็น ก็แฟร์ใช่ไหมฮะ
คืออำนาจกกต.คือเขากังวลใจว่าจะมีการใช้สื่อแล้วทำให้พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งได้เปรียบ
ปัญหาคือว่า
ก็ใช้อำนาจในการตรวจสอบได้แต่ไม่ใช่
มันไม่มี ปัญหาคือว่าการ
ใช่
เอียงกันเองเนี่ยในรายการช่อง11ที่ออกกันเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องอัดพรรคการเมืองเชียร์พรรคนั้นกับพรรคนี้คือเขา
เขาอัดกกต.
ใช่ครับ
วิจารณ์กกต.ว่าทำไมคุณทำเลือกตั้งไม่เสร็จ
นั่นแหละฮะเพราะฉะนั้น
แล้วที่สำคัญคืออำนาจหน้าที่มีนะครับก็ให้มันเป็นไปตามกระบวนการของการตรวจสอบไม่ใช่ไปเรียกอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
ครับ
นายสถานีนั้นนายสถานีนี้
ครับ
มากำชับมาพูดมาบอกให้ปรับเนื้อข่าวเนี่ย
ครับ
มันก็เหมือนการใช้ดุลพินิจนะฮะ
ครับ
คือมันไม่ควรที่จะให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยมันไม่เหมาะสม
ผมว่าต้องไปตามดูรายการที่คุณสมชัยยกขึ้นมาเนี่ยประเด็นคือเนื้อหาเนี่ยที่เขาบอกเอ็นเอียงเอ็นเอียงยังไงคือเขาเข้าข้างพรรคเพื่อไทย
ครับ
หรือเปล่า
ครับ
ไม่เข้าข้างพรรคชาติไทยไม่เข้าข้างพรรคภูมิใจไทยเหรอเพราะนี่คือคู่แข่งที่ลงสมัครนะครับ
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าเขาวิจารณ์ตัวกกต.
คือวิจารณ์กกต.เลยฮะคือผมไม่เห็นแทบจะไม่เห็นเลยว่าเขาเชิญผู้สมัครมาดีเบตกัน
ถูกไหม เขาไม่แทบจะไม่ได้พูดถึงเรื่อง
ครับ
ครับเขาแทบจะไม่ได้พูดถึงเรื่องการแข่งขันในการเลือกตั้งครั้งนี้แต่เขาพูดบทบาทกกต.
ครับ
ครับอีกเรื่องนึงนะฮะเนื่องในวันสมาคมนักข่าวนะฮะเมื่อวานนี้มีจดหมายเปิดผนึกของสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย สภาการหนังสือพิมพ์สมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์นะฮะสมาคมวิชาชีพข่าวคือ4องค์กรนะฮะร่วมกันจดหมายเปิดผนึกถึงเพื่อนร่วมวิชาชีพสื่อมวลชนนะครับซึ่งผมอ่านแล้วก็ชื่นใจนะฮะ คือมันมีประเด็นที่สำคัญอยู่เหมือนกันเป็นหลักการและจุดยืนของวิชาชีพสื่อนะฮะ
ครับ
สื่อมวลชนเรากำลังทำหน้าที่อยู่ท่ามกลางความเกลียดชังของผู้คนในสังคมที่พร้อมจะทำร้ายกันโดยไม่เกรงกลัวหรือกังวลต่อผลที่จะตามมาซึ่งต้องยอมรับว่าในช่วงสถานการณ์เช่นนี้พวกเราสื่อมวลชนเองส่วนหนึ่งถูกมองอย่างคลางแคลง ว่าเป็นผู้เติมเชื้อไฟให้ยิ่งปะทุขึ้น คำพูดที่สร้างความเกลียดชังนำเสนอผ่านสื่อของเราในทุกๆวันไม่นับรวมการถูกนำมาผ่านผลิตซ้ำในโซเชียลมีเดียนะฮะพวกเราต้องกลับมาทบทวนท่าทีร่วมกันและตรวจสอบกันเองอย่างจริงจัง
ครับ
นะฮะตลอดหลายปีที่ผ่านมาเราต่อสู้เพื่อเสรีภาพของสื่อมวลชนด้วยความหวังว่าเสรีภาพจะช่วยเปิดทางให้ไปสู่ความจริงนะครับพวกเราฝึกฝนการทำข่าวเสิร์ฟสวนจนหลายกรณีมีผลให้ผู้กระทำผิดต้องรับผิดชอบแต่เมื่อมองย้อนกลับมาเราตรวจสอบพวกเรากันเองมากน้อยแค่ไหนและเพียงพอหรือไม่ เราเรียกร้องให้สังคมมอบเสรีภาพให้กับเราแต่สิ่งที่มาควบคู่กับเสรีภาพคือเราใช้เสรีภาพบนความรับผิดชอบอย่างเข้มแข็งบนจริยธรรมและจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพหรือไม่
ครับ
นะฮะกสทช.กำลังจะออกประกาศเพื่อกำกับการดูแลคุณภาพเนื้อหาของสื่อมวลชน ซึ่ง เราก็เป็นเรื่องที่เรากังวลใจแต่เราจะยับยั้งไม่ให้หน่วยงานอื่นเข้ามาครอบงำหรือแทรกแซงสื่อและเสรีภาพของสื่อมวลชนได้ก็ต่อเมื่อเราได้พิสูจน์ว่าพวกเรามีความเป็นเอกภาพในการรักษาคุณภาพมาตรฐานภายใต้ความเข้าใจในการทำหน้าที่อย่างกล้าหาญนะฮะขอเรียกร้องและทำความเข้าใจกับเพื่อนสื่อมวลชนขอให้ทำหน้าที่เสนอข้อเท็จจริงของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมาไม่มีอคติต่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดรวมไปถึง ตรวจสอบข้อมูลของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรอบด้านนะฮะนี่ก็เป็นแถลงการร่วมของ เป็นจดหมายเปิดผนึกของ4องค์กรวิชาชีพ
ครับเนื้อหาดีนะฮะครับ
เนื้อหาดีฮะ
นะครับ
ซึ่งก็อย่างที่บอกฮะผมรับวิชาชีพนี้ก็ชื่นใจเจอนานๆเจอทีขออภัยที่พูดตรงๆนะครับแต่ก็มีสื่อมวลชนบางท่านนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
เมื่อวานก็โพสต์ Facebook ซึ่งมีลักษณะและท่าทีคุกคามอยู่นะฮะก็คือของคุณ
อย่างนี้ต้องเรียกร้องให้สื่อไปตรวจสอบสื่อด้วยฮะ
ครับ
กรณีแบบนี้
ฮะจดหมายเปิดผนึกนั้นนะฮะคุณกนกก็ลองอ่านดูแล้วลองทบทวนตัวเองนะฮะเพื่อนร่วมวิชาชีพก็เรียกร้องให้ทุกคนได้ทบทวนตัวเองนะฮะคุณกนกรัตน์วงศ์สกุลนะครับซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีแขกรับเชิญฮะคุ้นเคยนะก็คือคุณแขกคำ ผกานะฮะลัคนาปานวิชัยจะมาคุยกันถึงเรื่องกรณีที่คุณกนกรัตน์วงศ์สกุลของเนชั่นพาดพิง
ครับ
ครับพบกันช่วงหน้าครับ